สวัสดีค่ะทุกคนช่อง My พรลี่ ฟรีสไตล์ นะคะ วันนี้พรจะพามาตากข้าวนะคะ เกี่ยวเสร็จแล้วโดยใช้รถเกี่ยวนะคะ เกี่ยวเสร็จก็จะมากองไว้ เราก็จะมีตาข่ายฟ้าๆเนี่ยค่ะมาวางไว้แล้วเราก็จะมาเขี่ยให้มันบางที่สุดเพื่อที่จะให้มันแห้งเร็วนะคะ สมัยก่อนนะคะ การทำนาก็จะค่อนข้างที่จะซับซ้อนและก็ยุ่งยากมากนะคะ แต่ว่าปัจจุบันแล้วมันจะไม่ยากแล้วก็มีเครื่องมือที่ทันสมัยเข้ามาช่วยชาวนากันนะคะ เดี๋ยวจะเล่าขั้นตอนการทำนาของสมัยก่อนนะคะ เริ่มจากการตกกล้าหรือก็หว่านกล้านะคะ อันดับแรกนะคะ แล้วก็ก่อนจะหว่านกล้าก็จะมีการไถนา แล้วก็จะมีการคราดนาเพื่อที่จะหว่านเมล็ดกล้า ต่อไปรอสักต้นกล้าประมาณอายุครบ1เดือน เราก็จะมาถอนกล้าเพื่อที่จะไปดำนะคะ เราก็จะมาดำนากัน ดำนาเสร็จแล้วนะคะ รอสักพักก็ต้องหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยแล้วก็รอไปอีกสัก2เดือนก็จะมีต้องใส่ปุ๋ยอีก1รอบเพื่อที่จะให้ข้าวออกรวงดีนะคะ พอข้าวออกรวงดีพอแก่แล้วเราก็จะทำการเกี่ยวข้าวเป็นฝาโดยใช้เกี่ยว โดยใช้เคียวนะคะ แล้วก็จะมีการทำเป็นฝาตากไว้ที่แปลงนานะคะ รอผ่านไปสัก 2-3 วัน เราก็จะไปมัดข้าว พอมัดข้าวเสร็จแล้ว เราก็จะเอามาตี ตีแล้วก็ค่อยถึงจะเก็บใส่กระสอบเพื่อที่จะเก็บใส่ยุ้งข้าวนะคะ เรียกได้ว่ากว่าจะได้ข้าวมากินแต่ละปีนี้ก็คือค่อนข้างสาหัสสากรรจ์เหมือนกันนะ อันนี้พันธุ์ข้าวที่เห็นจะเป็นข้าวก่ำนะคะ เป็นข้าวเหนียวก่ำ ส่วนมากจะใช้ทำขนมหรือว่านึ่งผสมกับข้าวเหนียวเพื่อที่จะทานมันมีกลิ่นหอมแล้วก็รู้สึกว่ามันอร่อยมากกว่าข้าวธรรมดานะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวธรรมดาของเรา ราคาถ้าเทียบกันก็ราคาข้าวก่ำก็จะแพงกว่านะคะ ปีนี้เป็นปีแรกที่ลองทำนาข้าวก่ำดูนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลผลิตมากน้อยขนาดไหนก็พอได้ พอที่จะเอาไว้ทำพันธุ์ทำปีหน้านะคะ เราจะมาฟังขั้นตอนปัจจุบันที่ทำกันนะคะ อันดับแรกเราก็ไถนากลบนาแล้วก็ปั่นดินนะคะ แล้วก็สักพักเราก็เอาข้าวเนี่ยค่ะ ข้าวดิบๆ ข้าวที่อยู่ในกระสอบที่เราตากไว้ตั้งแต่ปีก่อนเนี่ยค่ะ ที่เราจะแยกไว้เป็นข้าวปลูกนะคะ ไปหว่านเลย หว่านแล้วรอสักพักประมาณข้าวยาวได้สัก ฟุตหนึ่งอะค่ะ เราก็ไปตัด แต่ตอนที่เราตัดนี้เราต้องดูก่อนนะคะว่าน้ำขังพอที่จะหว่านปุ๋ยได้ไหม ถ้าไม่มีน้ำคือไม่สามารถใช้วิธีนี้ได้ค่ะ แต่ถ้ามีน้ำเราก็สามารถตัดให้เหลือสักประมาณ คืบมือหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะหว่านปุ๋ย เพื่อที่จะทำวิธีนี้เพื่อที่จะ กำจัดหญ้าที่ขึ้นมาพร้อมกับ ข้าวหว่านของเรานะคะ พอตัดเสร็จแล้วผ่านไปสักประมาณ1เดือน เราก็ เริ่มหว่านปุ๋ย เม็ดนะคะ หว่านไปหมายถึงว่า หว่านปุ๋ยเพื่อที่จะให้มันออกเป็นรวงข้าวนะคะ วิธีนี้จะดีในเรื่องของต้นข้าวจะเท่ากันนะคะ หญ้าก็จะตายหมด แต่ต้องย้ำนะคะว่านาคุณจะต้องมีน้ำขังพอสมควร ถ้าไม่มีน้ำขังหญ้าก็จะเยอะเหมือนเดิมนะคะ พอถึงฤดู ที่ข้าวแก่พอเก็บเกี่ยวนะคะ เราก็ใช้รถเกี่ยวนะคะ ใช้รถเกี่ยวแค่วันเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากเกี่ยวแล้วก็เอามากองไว้แล้วก็มา ตากสักประมาณ 2-3 แดดนะคะ เราก็สามารถเก็บข้าวยุ้งฉางได้ ซึ่งวิธีที่2จะเป็นวิธีที่นิยมค่อนข้างนิยมในปัจจุบันนะคะ เพราะว่าใช้เวลาง่ายไม่ต้องเสียเงินทุนเยอะ คือเมื่อก่อนเราต้องไปจ้างคนเกี่ยวเยอะ แล้วก็ต้องมีแบบว่า ขั้นตอนมากมาย ส่วนปัจจุบันก็ใช้รถเกี่ยวแล้วก็ตากเอา ดูแลแค่ตอนตากแค่นั้นค่ะ ก็ถือว่าพัฒนาไปมากนะคะของ ปัจจุบันนี้ สำหรับวันนี้ก็พามาดูการตากข้าวนะคะ เป็นขั้นตอนการสุดท้าย แล้วก็ถ้าตากไปสัก 2-3 แดดแล้วก็จะ เก็บใส่กระสอบแล้วก็เอาไว้ใน ยุ้งข้าวนะคะ ที่อยู่ข้างหลัง หลังท่อก็จะเป็นยุ้งข้าวนะคะ ข้อดีของชาวนาคือจะได้กินข้าวใหม่ที่หอม เร็วกว่าคนอื่นนะคะ ก็อันนี้ถ้าคุณไม่อยากขายคุณก็เก็บไว้จะได้ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อข้าวมากินนะคะ สำหรับคลิปนี้พรก็พามาดูการตากข้าว อันนี้เป็นข้าวก่ำนะคะ หรือว่าข้าวเหนียวก่ำที่ส่วนมากเขาไปทำขนม ทำแล้วมันจะมีสีสวย หรือว่าเอาเป็นข้าว หัวงอกนะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน ทำได้หลายแบบแล้วแต่คนจะไปสรรสร้างนะคะ สำหรับคลิปนี้พรฝากไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง My พรลี่ ฟรีสไตล์ ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ ฝาก ภาพการเขี่ยข้าวให้บางที่สุดของข้าวก่ำ ทิ้งท้ายนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพรจะมาแกะให้ดูนะคะ เปลือกสีดำว่าข้างในจะดำไหม มาดูกันเลยจ้า นี่แกะออกมาแล้วสีดำนะคะ อาจจะไม่ชัดหน่อยนะคะ